คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักนักปั่นทุกท่านมาพบกับพี่ไก่พาแตกกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้พี่ไก่จะพาเพื่อนๆไปบุกปราสาทแวมไพร์กัน กับเกมสล็อต Vampire Charm เสน่ห์ของแวมไพร์นะฮะ ตัวเกมและวิธีการเล่นจะเป็นยังไงนั้น ตามมาดูพร้อมๆกับพี่ไก่เลย เรามาดูที่รูปสัญลักษณ์และราคาการจ่ายของแต่ละตัวของเกมนี้กันก่อนนะฮะ ตัวแรก scatter เกมนี้จะเป็นรูปปากนะฮะ ซึ่งสามารถใช้แทนสัญลักษณ์ทุกตัวเหมือนตัว Y เลยนะฮะ ตัวจ่ายแพงสุดก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์สาวแวมไพร์ของเรานั่นเอง ถัดไปก็เป็นโลง แก้วเลือด ไม้กางเขน แล้วก็ตัวอื่นๆตามลำดับเลยนะฮะ และในส่วนนี้ก็เป็นฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้นะฮะ ฟีเจอร์สัญลักษณ์แบบขยาย คือในระหว่างที่เพื่อนๆหมุนตรงกรอบรูปที่มีรูปสาวแวมไพร์ของเรานั้น ตรงจุดนี้จะมีโอกาสสุ่มสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษที่ไม่ใช่ scatter ขึ้นมา 1 ตัวนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้สัญลักษณ์ที่อยู่ในเพลาทั้งหมดที่เหมือนกับสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษ เพิ่มจนเต็มเพลาและเลื่อนไปทางซ้ายสุดก่อนจ่ายรางวัลให้เรา ถ้าเพื่อนๆโชคดีสุ่มได้ตัวแพงและเต็มเพลารับรองมีหวานแน่นอนนะฮะเพื่อนๆ ถัดไปเป็นส่วนของฟีเจอร์หมุนฟรีหรือ free spin เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ scatter 3 4 หรือ 5 ตัว ก็สามารถหมุนฟรีได้ 10 15 หรือ 20 รอบตามลำดับนะฮะ ก่อนเพื่อนๆจะเริ่มหมุนฟรี ก็จะสุ่มสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษที่ไม่ใช่ scatter ขึ้นมา 1 ตัวก่อนนะฮะ และพิเศษสุดๆก็คือ สัญลักษณ์แบบขยายพิเศษนี้จะไม่หายไปจนกว่าเพื่อนๆจะจบฟีเจอร์หมุนฟรีกันเลยนะฮะ รับรองว่ามีแตกกันรัวๆบ้างละ และสุดท้ายลายเดิมพันก็ตามรูปเลย โดยการชนะรางวัลจะนับสัญลักษณ์ที่อยู่ติดต่อกันจากซ้ายไปขวานะฮะ ต่อไปเราไปดูตัวเกมกันต่อเลย ตัวเกมเกมนี้ทำออกมาเหมือนว่าเพื่อนๆกำลังบุกปราสาทแวมไพร์เพื่อล่าสมบัตินะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นรูปสาวแวมไพร์ที่มีโอกาสสุ่มสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษให้เราด้วย เรามาดูราคาการเดิมพันของเกมนี้กันต่อนะฮะ เกมนี้เดิมพันสูงสุดที่ 2,000 ต่ำสุดที่ 4 บาทนะฮะ วันนี้พี่ไก่จะมาหมุนที่ bet 20 บาทให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ เกมนี้ลักษณะตัวเกมจะมีแถว 3 แถวกับเพลา 5 เพลา ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะทำให้เพื่อนๆชนะรางวัลได้แบบง่ายๆ และที่สำคัญการสุ่มสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษของเกมนี้สุ่มบ่อยมาก ก็จะสามารถเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆชนะรางวัลได้แบบง่ายๆ และต่อเนื่องนั่นเอง ต่อไปเราไปดูในส่วนของฟีเจอร์หมุนฟรีของพี่ไก่กันเลย รอบนี้พี่ไก่ได้หมุนฟรี 10 รอบนะฮะ ก่อนเข้าไปหมุนฟรี เกมนี้จะสุ่มสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษให้เราก่อน รอบนี้พี่ไก่ได้ตัว A นะฮะ เพื่อนๆสังเกตนะฮะว่าสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษของพี่ไก่จะไม่หายไป แต่จะยังคงอยู่ไปจนกว่าเราจะหมดฟีเจอร์หมุนฟรีนะฮะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆชนะรางวัลได้แบบต่อเนื่องกันเลย ยิ่งถ้าเพื่อนๆได้ตัวแพงแล้วล่ะก็ มีแตกกันแบบยับๆรัวๆกันเลยแน่นอน ก็ดูของพี่ไก่เป็นตัวอย่างนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Vampire Charm เสน่ห์ของแวมไพร์เกมสล็อตที่มีโอกาสสุ่มสัญลักษณ์แบบขยายพิเศษ ให้เพื่อนๆชนะกันแบบง่ายๆ และฟีเจอร์หมุนฟรีที่ชนะกันแบบรัวๆต่อเนื่องกันเลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้สามารถแอดไลน์ของพี่ไก่มาได้ที่ @allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ @allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่จ่ายจริง และโอนไวที่พี่ไก่เคยลองเล่นมานะฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ